สวัสดีครับ ต้อนรับสู่เพชรSERVICE นะครับ วันนี้ก็เป็นวันปิดงานนะครับ วันสุดท้ายนะครับ ก็เก็บรอบนอกกันนะครับ วันนี้ทีมงานเก็บรอบนอกกันนะครับ นอกรั้วนะครับ กำลังเก็บนอกรั้วกันอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ ก็จะดูเลี่ยมๆตาเลยนะครับ จากวันแรกที่เข้ามาที่นี่นะครับ จะหญ้าเขียวขจีเต็มไปหมด ตอนนี้ก็เลี่ยนเตียนไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ใช้เวลาประมาณ 14-15 วันนะครับ ที่นี่ 88 ไร่นะครับ ที่เราตัดทั้งหมดนะครับ จากหญ้าเต็มๆเลยนะครับ มีทุกร่องนะครับ นะครับ อันนี้เลี่ยมไปหมดแล้วนะครับ เรียกว่าสะอาดเลยนะครับ พริบตาเลยนะครับ ความยาวแต่ละร่องนะครับ มีประมาณ 15 ร่องนะครับ 15 ร่องยาวๆแบบนี้เลยนะครับ เตียนหมดแล้วนะครับ นอกในนะครับ นอกรั้วนะครับ ก็ฝากไปถึงพี่น้องนะครับ ทุกท่านนะครับ เจ้าของกิจการนะครับ หรือว่าพี่ๆที่ต้องการให้ทางเราเนี่ยนะครับ ไปทำความสะอาดบ้านให้นะครับ หรือว่าจะเป็นบริษัทนะครับ ห้างร้านตามบ่อนะครับ บ่อปลาบ่อกุ้งนะครับ หรือว่าจะเป็นตามสวนตามไร่นะครับ ก็ติดต่อสอบถามพูดคุยทางเพจได้นะครับ ก็ยินดีรับใช้สำหรับทุกท่านนะครับ พูดคุยกันได้นะครับ เลี่ยมเตียนหมดเลยครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ กับทางเพชรSERVICE นะครับ บริการตัดหญ้าตัดต้นไม้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณไปถึงนะครับ บริษัทโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสทีมงานเพชรเข้ามาดูแลเรื่องความสะอาดให้นะครับ ที่นี่ 88 ไร่นะครับ ก็วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากหมายเลขโทรศัพท์ไว้นิดนึงครับสำหรับพี่ๆน้องๆท่านใดมีความสนใจให้ทางทีมงานเพชรไปตัดหญ้าก็ติดต่อเพชรได้โดยตรงเลยนะครับ 083-667-3525 นะครับ กับเพชรSERVICE นะครับ สแกน QR Code นะครับ หน้าจอได้เลยนะครับสำหรับทุกท่านที่จะติดต่อทางเพชรนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ